ตอนนี้ครับเรากำลังจะขึ้นไปบนภูมะเขือ ที่เห็นตรงนี้ก็ไม่ใช่ เอ ไอ ตอนนี้เราทำถนนขึ้นภูมะเขือ เป็นทางปูนเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นรถสามารถขึ้นได้การส่งกำลังสามารถขึ้นได้สะดวก กลับมาเยือนอีกครั้งหนึ่งยอดภูมะเขือ ที่ถูกปรับปรุงธงชาติไทยฐานธงชาติไทยเรียบร้อยรวมถึงการเคลียร์พื้นที่ตอนนี้พื้นที่ข้างบนภูมะเขือเรียบร้อยสะอาดสะอ้านกำลังปรับปรุงเส้นทาง ปูน ขึ้นมาจนถึงฐานเสาธงธงชาติไทยแห่งนี้ ขึ้นมาอีกครั้ง สภาพก็เรียบร้อยขึ้น ของที่ รื้อไว้ตอนนี้ก็ เคลียร์เรียบร้อย ตอนนี้กำลังทำเส้นทางเป็นทางปูน อยู่บนยอดภูมะเขือ
โคราช